สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมรถขายอาหารไทยที่ประเทศอิสราเอลครับ หรือว่ารถช็อปนะครับ หลายๆคนถามเข้ามานะครับว่ามีรถช็อป ของ อ่าดานี่หรือเปล่านะครับ เพราะดานี่ก็คือจะเป็นรถช็อปที่ พูดไทยได้นะครับ พูดอีสานได้ แล้วก็จะสนุกเฮฮามากเลยครับ แต่ว่า ของดานี่นี้มาไม่ถึงของที่แคมป์งานผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถช็อปของมาดามครับ มาดามก็คือจะเป็นคนงานคนไทยผู้หญิงนะครับทำงานอยู่ที่รถช็อปตรงนี้ แล้วก็เจ้าของรถช็อปก็จะเป็นชาวคนยิวครับ ก็มาขายของเขาก็ทั้งหมดเป็นของไทยครับ ของไทยอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋อง หรือว่าอะไรต่างๆ นี่ก็คือส่วนมากจะเป็นของไทยครับ ซอสปรุงรสต่างๆรสดีเกลือน้ำตาลอะไรนี่ก็คือเป็นของไทยครับ ชูรสก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารแช่แข็งครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาปลาสวาย แล้วก็ ทั้ง หมูหัวหมูนะครับ หัวหมูขาหมูปลานิล ปลานิลสดก็มีครับ นี่ครับพี่บอยก็เอาขาหมูไปแล้วพี่เอ็มก็มาเอาวุ้นเส้นมะขามเปียกก็มีนะครับน้ำปลาร้าก็มี ครับมีเกือบครบเลยครับ น้ำปลา น้ำปลาทุกอย่างมีครบหมดเลยครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปก็มีนะครับ ครับคาราบาวแดงอะไรมีหมดครับเอ็มร้อยนมและตะทงและตะซอยมีหมดเลยครับ พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถ เลือกซื้อใครอยากทานอะไรที่นึกถึงประเทศไทยก็ทานได้หมดครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหมูครับ หัวหมูก็อยู่ที่ราคาประมาณหัวละ ห้าสิบห้าเชเกลนะครับ เชเกลก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยบาทครับ ก็กระติบข้าว มีให้หมดเลยครับ ที่นึ่งข้าวก็มีนะครับข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียว ปลานิลครับ ปลานิลถ้าจำไม่ผิดผมจะจำไม่ได้ก็คือว่ากิโลละสี่สิบเชคครับ ก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทครับ ก็ของอุปกรณ์เครื่องใช้สบู่ อะไรก็มีนะครับปลากระป๋องมีหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ มีครับ ครีมอาบน้ำสบู่มีหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็ถือว่า ทำให้ ช่วยคนไทยได้เยอะเลยครับ เพราะว่าการทำอาหารนี่ส่วนมากมันก็สู้อาหารไทยไม่ได้ใช่ไหมครับ ในการรับประทานรถช็อปมาแต่ละทีก็ได้เอาลงไว้ ก็เอาไว้รับประทานแล้วก็ใช้ ปรุงทำอาหารก็ประมาณสักหนึ่งเดือนครับ เพราะว่ารถช็อปจะมาหนึ่งเดือนต่อครั้ง นี่ครับรสดี ช้อนต่างๆมีหมดเลยนะครับ พวกยาของไทยก็มีนะครับ มาขาย มีครบเลยครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศให้พวกเรามาชมคร่าวๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ